เปิดข่าวเด่นเจาะประเด็นดัง
นะครับ
ค่ะ
หรือในส่วนของความคืบหน้าในเรื่องนี้เราจะไปพูดคุยกับพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคณะกรรมการรักษาความสงบแห่งชาติสวัสดีครับท่านพันเอกวินไทยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุปันครับคุณเยาวลักษณ์ครับ
ครับ
ค่ะ
เรื่องของความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับในส่วนของทางเจ้าที่ตำรวจนะครับก็ได้เข้าไปนะครับเก็บหลักฐานแล้วก็พิสูจน์ทราบในพื้นที่แล้วในส่วนของทางตำรวจนะครับก็ดำเนินการติดตามในส่วนของทางทหารนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็นะครับประเทศเราอยู่ในช่วงของการใช้กฎอัยการศึกจะมีมาตรการอะไรออกมานะครับในการที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยได้คุมเข้มมากกว่านี้ไหมครับ
คือ ในพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
จริงๆเราต้องมองในทุกๆพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ก็คงถือว่า ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
ในจุดเล็กๆน้อยเนี่ยที่ยังเป็นช่องโหว่อยู่ยังเป็นจุดที่ล่อแหลมหรือซุ่มเสี่ยงอยู่ก็ หน่วยที่รับผิดชอบในพื้นที่ก็ปรับ
ครับ
วิธีการปรับก็จะปรับร่วมกันก็คือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยแล้วก็ทาง
อืมค่ะ
ครับ
อาจจะเป็นถ้าเป็นภาคของสถานที่เอกชนก็ไปดู พนักงานรักษาความปลอดภัยของสถานที่นั้นๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
ค่ะ
ไปดูในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเช่น
ครับ
กล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่ามันมีความสมบูรณ์ไหมอะไรไหมตรงนี้ก็เป็นมาตรการที่จะ
ครับ
เสริมทำให้ประสิทธิภาพของงานรักษาความปลอดภัยในแบบบูรณาการ ในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะทำได้ดีขึ้นครับ
ครับ
อืมค่ะ
ในเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ในส่วนของรองนายกรัฐมนตรีซึ่งดูแลเรื่องของความมั่นคงได้กำชับอะไรนะครับเป็นพิเศษกับหน่วยงานทหารไหมครับ
ก็คงเป็นสองลักษณะนะครับก็
ครับ
ค่ะ
คือ ก็หมายความว่าถ้าตรงไหนที่มันยังไม่สมบูรณ์ก็น่าจะปรับให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการดำเนินการต่อผู้กระทำความผิดก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งรัดนะครับแล้วก็
ครับ
ดำเนินการครับก็คงจะมี
ครับ
เป็นลักษณะนี้ครับ
ครับ
อืมค่ะ
ในข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่ได้รับรายงานล่าสุดนะครับที่มีการประสานงานข้อมูลร่วมกันระหว่างทหารตำรวจนี่ตอนนี้นะครับพอจะชัดได้หรือยังครับว่าเป็นประเด็นไหนแน่ที่มีการนะครับก่อเหตุวางระเบิดนะครับไปบอมครั้งนี้
คือขณะนี้ยังนะครับคือทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็คงเป็นผู้รับผิดชอบหลักในเรื่องงานสืบสวนก็คงกำลังดำเนินการอยู่แต่ว่าความคืบหน้าก็คงมีเป็นระยะระยะจากที่เราติดตามข่าวดูนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผมก็คิดว่า
ฮะ
เห็นทางตำรวจได้ เสนอว่าอีกสักพักหนึ่งก็คิดว่าน่าจะ มี เค้าลางของ
ครับ
ผู้ต้องสงสัยแล้วนะครับครับผม
ครับนะฮะ ในเรื่องของการคาดการณ์ในส่วนของ แน่นอนนะทางเจ้าที่ตำรวจก็เป็นผู้ติดตามในส่วนของตัวนี้ได้มีการประเมินกันไหมครับว่าน่าจะกรอบเวลาในการที่จะติดตามเรื่องนี้หรือว่าคลี่คลายเรื่องนี้นะครับให้นะครับมีความชัดเจนมากขึ้นจะมีกรอบเวลาในการทำงานมากน้อยแค่ไหนฮะ
คือคงไม่ได้พูดถึงตรงนั้นเพียงแต่ว่ารู้ว่าเป็น เรื่องสำคัญพี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะครับ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ก็คงจะดำเนินการให้เร็วที่สุดดีกว่า
ครับ
นะครับ ครับผม
ครับ
ค่ะ
ในส่วนของทางเจ้าที่ตำรวจเองนะครับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็บอกว่าการแจ้งเรื่องนี้ให้กับในส่วนของนะครับผู้ช่วยทูตตำรวจเนี่ยนะครับในการชี้แจงทำความเข้าใจนะครับกับในส่วนของสถานการณ์ในส่วนของทางทหารนะครับจะมีการแจ้งไปยังผู้ในส่วนของทูตทหารในแต่ละประเทศให้ทำความเข้าใจกับนานาชาติไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ของสหรัฐอเมริกาก็มาเยือนไทยแล้วก็พูดถึงเรื่องของความเชื่อมั่นของไทยในสายตาประชาคมโลกว่าด้วยเรื่องของ พรบในส่วนของกฎอัยการศึกนะครับแต่ช่วงนี้ก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกจะเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ของเราไหมฮะ
อ๋อไม่คงไม่น่าจะเกี่ยวพันกันนะครับคนละเรื่อง
ครับ
ค่ะ
นะครับเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องของการกระทำความผิดนะของบุคคลเท่านั้นเองนะครับขณะนี้การตั้งสมมติฐานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามที่จะสงสัยในทุกประเด็นไว้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเพราะมันต้องขึ้นอยู่กับตัวพยานหลักฐานแล้วก็ตัว ผู้ต้องสงสัยด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
จะมีรายละเอียดตรงนี้นะครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องมาตรการของกฎอัยการศึกนั้นเนี่ยมันก็ เป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่ถือว่ามีประสิทธิภาพอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
แล้วข้อกังวลของผลกระทบต่างๆนั้นเนี่ยก็ยืนยันไป ทุกๆครั้งนะครับว่า
ครับ
คงไม่ได้มีผลกระทบใดต่อคนทั่วไปอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
จะมีผลต่อผู้ที่กระทำความผิดมากกว่านะครับ
ครับ
ส่วนมุมมองของต่างชาติก็ยังเป็นลักษณะของอาจจะเป็นข้อเสนอข้อห่วงใยในมุมส่วนบุคคลนะครับ
ครับ ฮะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูว่าผู้ที่สัมผัสอยู่กับปัญหาจริงๆก็คือคนที่อยู่ในสังคมเรานี่เองนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมุมอื่นอาจจะเป็นมุมที่ยังไกล
ครับ ครับ
ต่อ การสัมผัสในเรื่องของปัญหาครับผมเพราะนั้นแต่ว่าก็สามารถที่จะรับฟังได้ครับผม
ครับ ครับผม
ค่ะ
ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะมีการเรียกประชุมนะครับในส่วนของฝ่ายความมั่นคงในระดับพิเศษไหมฮะ
ไม่นะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยทันทีที่เวลามีปัญหาใดเนี่ยมันมีความรับผิดชอบที่ได้แบ่งมอบกันไว้แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นแต่ละพื้นที่ก็จะมี ระบบวิธีบริหารจัดการนะครับผม
ครับ
ค่ะ
นะหลักๆก็จะบริหารจัดการร่วมกันนะครับ
ครับ
ทั้งพลเรือนตำรวจแล้วก็ทหารครับผม
ครับ
อืมค่ะ
ล่าสุดนี่ในการประชุมร่วมระหว่างคณะรักษาความสงบแห่งชาติแล้วก็ในส่วนของคณะรัฐบาลของเดือนกุมภานี้จะมีขึ้นวันไหนครับพอจะกำหนดได้หรือยังฮะ
ตอนนี้ยังนะครับตอนนี้
ครับ
ค่ะ
ผมหรืออาจจะมีแผนแล้วแต่ว่าในส่วนงานของผมเนี่ยอาจจะยังไม่มีรายละเอียด
ครับ
นะครับ
อืมค่ะ
ครับผม
ครับผมครับเอาละครับวันนี้รบกวนเวลาของท่านพลเอกวินไทยเพียงเท่านี้ก่อนวันนี้ขอบพระคุณมากครับที่มาพูดคุยในรายการครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านพันเอกวินไทยค่ะสวัสดีค่ะค่ะพันเอกวินไทยสุวารีนะคะโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ค่ะ
ครับครับ
เปิดข่าวเด่นเจาะประเด็นดัง